เรื่องราวเริ่มขึ้นในเช้าอันสดใส ที่ควรจะจิบกาแฟสวยๆ แต่กลับต้องตื่นมาเจอข่าวดราม่าระดับโลก ที่ทำเอากาแฟพุ่งเลยค่ะคุณพี่ เมื่อบอสณวัฒน์เจ้าพ่อโปรเจกต์มิสแกรนด์ของเรา ไม่ยอมจบง่ายๆ จัดการยื่นฟ้องชีฟาติมา มิสยูนิเวิร์สคนล่าสุดแบบสายฟ้าแลบ สาเหตุหลักๆ ก็มาจากความแค้นฝังหุ่น ที่ดูเหมือนจะเคลียร์กันไปแล้ว แต่ดันไม่จบ เพราะชีฟาติมาดันไปออกรายการ ABC เมื่อวานนี้ แล้วขุดเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ ว่าโดนบอสทำร้ายจิตใจกลางกองประกวด หาว่าบอสว่าชีโง่ stupid หรือ dumbhead ต่อหน้าธารกำนัล งานนี้บอสณวัฒน์เลยของขึ้นแบบประหลอดแตก ประกาศก้องผ่านเพจ Miss Universe Thailand กันไปเลยว่า หยุดเดี๋ยวนี้ พร้อมงัดเอกสารฟ้องร้องโชว์ให้โลกเห็นโดย บอสยืนยันเสียงแข็งว่า ในพจนานุกรมของบอส ไม่มีคำว่า dumbhead หรือโง่เง่าเต่าตุ่นอะไรทั้งนั้น คำที่บอสพูดคือคำว่า damage ที่แปลว่าเสียหายตั้งหาก ประมาณว่าสิ่งที่เธอทำมันสร้างความเสียหายนะจ๊ะ ไม่ได้ด่าว่าสมองกลวง ฟังดีๆก่อน ความพีคคือทางรายการ En Casa con Telemundo เขาเอาข่าวนี้มาเมาส์กันอย่างออกรส โดยพิธีกรเขาแซวแรงแต่สุภาพว่า คุณพี่ณวัฒน์นี่เขายังมี power ในกอง Miss Universe Thailand อยู่นะจ๊ะ เพราะสัญญายาวเหยียดตั้ง 25 ปี เรียกว่าอยู่กันไปจนลูกบวช ชีฟาติมาจะมาเล่นกับคนถือสัญญาแบบนี้ไม่ได้ ซึ่งทางรายการเขาก็ไปทำหน้าที่นักสืบโคนัน ไปแกะเสียงในคลิปที่ทะเลาะกันมาฟังแบบละเอียด ชนิดคำต่อคำ แล้วก็พบความจริงที่โลกต้องจารึกว่า เออ บอสไม่ได้พูดคำว่า dumbhead จริง ๆ ด้วยแฮะ แต่เป็นการพูดเน้นเสียงหนัก ๆ ใส่เฉย ๆ ซึ่งจุดนี้แหละที่ทำให้อีกฝั่งเข้าใจผิดไปใหญ่โต เหมือนเวลาคนเราโมโห ภาษาอังกฤษที่เคยเป๊ะปังมันอาจจะเพี้ยน หรือ inner มันแรงจนคำศัพท์มันดิ้นได้ พิธีกรเขาก็แซวตัวเองเหมือนกันว่า เวลาเขาโกรธเขาก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกันแหละ เข้าใจบอสหน่อย แต่ถึงแม้บอสจะชนะในเชิงเทคนิคคำศัพท์ ทางพิธีกรเขาก็ยังมองบนเบาๆ แล้วเมาส์ต่อว่า แหม แต่กริยาชี้นิ้วด่ากราดกลางวงคนเยอะๆเนี่ย มันก็ทำชีฟาติมาหน้าชาอยู่นะคุณพี่ คือถึงไม่ได้ด่าว่าโง่ แต่การเรียกออกมาฉาดกลางสี่แยก มันก็คือการทำให้อับอายอยู่ดีหรือเปล่า ซึ่งอันนี้เป็นจุดที่ทั่วโลกเห็นตรงกันว่า บอสแกเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์จริง ๆ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ทางรายการเขาก็งงตาแตกว่า เรื่องมันควรจะจบแบบ happy ending มีการประนีประนอมกันไปแล้วมิใช่หรอ ทำไมชีฟาติมาถึงยังวนเวียนพูดเรื่องนี้ไม่เลิก จนบอสต้องงัดไม้แข็งขู่ว่า ถ้าพูดอีกจะโดนหนักกว่านี้ ตอนนี้ทั้งชีฟาติมาและกองแม่ MU ก็ยังเงียบกริบ ไม่มีการตอบโต้ใดๆ ปล่อยให้บอสณวัฒน์ร่ายยาวอยู่ฝ่ายเดียว เรียกว่าเป็นมหากาพย์กำแพงภาษาพาทัวร์ลงของแท้ ที่เริ่มต้นจากความเข้าใจผิดเรื่องคำศัพท์ ลุกลามไปจนถึงโรงถึงศาล และดูท่าทางจะไม่จบง่ายๆ ตราบใดที่ต่างฝ่ายต่างยังถือทิฐิและไมค์สัมภาษณ์อยู่ในมือค่ะ บรรยากาศในช่องคอมเมนต์ตอนนี้บอกเลยว่าเดือดปุดๆยิ่งกว่าน้ำในกระต้มน้ำอีกค่ะคุณพี่ ชาวเน็ตไทยเราไม่ได้มาเล่นๆ แต่มาพร้อมกับบทวิเคราะห์ระดับนักสืบโคนันผสมนักจิตวิทยา เริ่มจากประเด็นแรกที่หลายคนเห็นตรงกัน และชื่นชมบอสณวัฒน์มากๆ คือเรื่อง วิสัยทัศน์และความเก๋าเกมค่ะ หลายคอมเมนต์มองว่าการฟ้องมองครั้งนี้ ไม่ใช่การกระทำวู่วาม แต่เป็นการดักทางที่บอสอ่านเกมขาดไว้ล่วงหน้าแล้ว เพราะดูเหมือนบอสจะมีเซนส์แรงว่ายังไงฝั่งนู้น ก็ต้องขุดเรื่องเก่ามาเล่าใหม่แน่นอน เพื่อสร้างกระแส คล้ายๆ กับตอนที่บอสไม่ยอมให้มงกุฎจริงกลับไปกับมิสแกรนด์คนก่อนหน้านี้ เพราะกลัวหาย คือบอสรู้ทันโลกเวอร์และที่สำคัญแฟนๆเขาจำแม่นนะคะว่า เรื่องดราม่าในห้องประชุมเนี่ยบอสเขาเคยออกสื่อขอโทษไปตั้ง 3 รอบแล้ว จบคือจบ แต่พอฝั่งนู้นไม่จบ แฟนๆเลยสนับสนุนเต็มที่ว่าฟ้องไปเลยค่ะบอส เป็นการปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง ทีนี้มาถึงประเด็นแซ่บๆที่ชาวเน็ตวิเคราะห์กันบ้างค่ะ อ่านแล้วร้องอุ้ยเลยค่ะ เพราะหลายเสียงมองว่าที่ชีต้องขุดเรื่องนี้มาพูดซ้ำๆซากๆ ทั้งที่ได้มงกุฎไปแล้ว เป็นเพราะว่าชีไม่มีจุดขายอื่นหรือเปล่า ชาวเน็ตเขาเมาส์กันแรงว่าผลงานบนเวทีของชี ไม่ว่าจะการเดิน การตอบคำถาม หรือชุดราตรีมันดูงงๆ ไม่ค่อยสมมงเท่าไหร่ ไม่มีอะไรให้คนจดจำ พอไม่มีผลงานให้คนว้าว ชีก็เลยต้องยึดดราม่าเรื่องถูกบูลลี่ หรือเรื่องการเผชิญหน้ากับผู้มีอำนาจมาเป็นกรอบป้องกันตัวเพื่อสร้างภาพลักษณ์ Women Empowerment หรือพลังหญิงผู้กล้าหาญที่ลุกขึ้นสู้ เพื่อกลบกระแสวิจารณ์เรื่องมองค้านสายตาโลกด้วยกัน เรียกว่าเป็นการเบี่ยงประเด็นที่ฉลาด แต่ชาวเน็ตไทยดูออกค่ะ แต่ก็นะคะ เหรียญย่อมมีสองด้าน เมาส์แบบเป็นกลางก็มีคอมเมนต์อีกฝั่งที่มองในมุมของความรู้สึกเหมือนกัน มีคนแย้งว่า โอเค ถึงบอสจะไม่ได้พูดคำว่า stupid หรือ dumbhead ตามที่กล่าวหา แต่กริยาชี้หน้าด่ากราด หรือเรียกคนลุกขึ้นยืนตำหนิต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ย มันก็แรงอยู่นะ บางคนบอกว่าถึงใช้คำว่า damage แต่ถ้าพูดด้วยน้ำเสียงข่มขู่ประมาณว่า ถ้าไม่ทำแบบนี้ เธอจะเสียหายนะ คนฟังก็ต้องรู้สึกแย่และรู้สึกเหมือนโดนข่มขู่ได้เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้แหละที่อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ฝั่งนู้นเขายังฝังใจไม่หาย และมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครก็ตาม ตัดภาพกลับมาที่ฝั่งกองเชียร์ทีมบอส บอกเลยว่าสะใจกันตั้งแต่เช้าค่ะ คอมเมนต์หลั่งไหลมาให้กำลังใจบอสเพียบ หลายคนมองว่าชีฟาติมาเยอะสิ่ง และไม่รู้จักพอ ได้มงกุฎไปแล้วแทนที่จะจบสวยๆ กลับมาแว้งกัดเจ้าภาพซะงั้น บางคนถึงขั้นบอกว่า นี่คือนิสัยเสียที่ต้องได้รับการสั่งสอน เพราะการทำแบบนี้มันเหมือนตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ทั้งที่ตัวเองอาจจะฟังภาษาอังกฤษไม่ออกเอง หรือตีความผิดเองแท้ๆ แต่กลับเอาไปฟ้องสื่อบ้านเกิดให้ดูน่าสงสาร ซ้ำยังไปออกรายการในเครือข่ายของตัวเอง ที่พิธีกรก็ดูจะเข้าข้างกันเองอีก ชาวเน็ตไทยเราเลยบอกว่า อย่าไปยอมค่ะบอส เอาให้หนัก นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงประเด็นกำแพงภาษาและสื่อเลือกข้างด้วยค่ะ หลายคนมองว่ารายการทางฝั่งละตินหรือช่อง ABC อะไรพวกนี้ เขาก็ต้องเชียร์คนของตัวเองอยู่แล้ว เสนอข่าวเข้าข้างกันสุดฤทธิ์ พยายามบิดเบือนให้บอสดูเป็นผู้ร้าย เป็นคนเกลียดผู้หญิง misogynist ถึงขนาดมีชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์ด่าเป็นภาษาสเปนเลยนะคะว่าบอสเป็นคนขี้แพ้ที่พยายามทำให้อับอาย แต่ชาวเน็ตไทยเราก็ไม่หวั่นค่ะ สวนกลับไปว่าพักก่อนจ้า สิ่งที่เธอทำมันทำลายชื่อเสียงประเทศไทยนะ ยิ่งไปกว่านั้นมีคอมเมนต์ที่เดือดจัดๆ ขอเล่าแบบ soft ๆนะคะ เขาบอกประมาณว่าบอสเขาไม่ได้ด่าเธอว่าโง่หรอก แต่ฉันนี่แหละจะด่าเอง เพราะสิ่งที่เธอทำมันสร้างความเสียหายหนักมากๆ เรียกว่าอารมณ์มาเต็ม เรื่องมุมมองของสื่อต่างชาติ โดยเฉพาะสื่อยักษ์ใหญ่อย่างเตเลมุนโด ที่เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของฝั่งละติน งานนี้ต้องบอกว่าคดีพลิกนิดนึงนะคะคุณพี่ เพราะปกติเราจะนึกว่าเขาต้องเข้าข้างชีฟาติมาแบบไม่ลืมหูลืมตาใช่ไหมคะ แต่รอบนี้เขามาเหนือเมฆด้วยการทำหน้าที่สื่อได้ค่อนข้างเป็นกลางจนน่าตกใจ คือเขาไม่ได้ฟังความข้างเดียวแล้วด่าบอสณวัฒน์เลย แต่เขางัดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาสู้กันกลางรายการ นั่นคือการแกะเสียงจากคลิปต้นเรื่องที่เถียงกันไฟแลบในห้องประชุมนั่นแหละค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่พิธีกรเขาคุยกันในรายการ En Casa con Telemundo ก็ออกมาตรงกับที่ฝั่งไทยเราบอกเป๊ะๆว่าบอสณวัฒน์ไม่ได้พูดคำนั้น หรือคำหยาบคายเลยแม้แต่คำเดียว สิ่งที่บอสพูดคือคำว่า damage ที่แปลว่าความเสียหายต่างหาก จุดนี้สื่อต่างชาติเขายอมรับความจริงนะคะว่า ชีฟาติมาอาจจะหูเพี้ยน หรือเข้าใจผิดไปเองจริง ๆ อาจจะด้วยสำเนียง ด้วยความโกรธ หรือกำแพงภาษาที่ทำให้คำว่า damage กลายเป็นคำด่าในจินตนาการของชีไปได้ แต่ถึงแม้สื่อเขาจะเคลียร์ให้บอสพ้นมลทินเรื่องคำหยาบ แต่เขาก็ยังไม่ทิ้งลายการปกป้องศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงนะคะ เพราะเขามองข้ามช็อตไปที่ภาษากาย และวิธีการสื่อสารของบอสแทนค่ะ สื่อเขาเมาส์กันว่าถึงปากจะไม่ด่า แต่การกระทำที่เรียกผู้หญิงคนหนึ่งให้ลุกขึ้นยืนต่อหน้าคนเยอะๆ แล้วชี้หน้าตำหนิเนี่ย ในวัฒนธรรมตะวันตก เขาถือว่าเป็นเรื่องที่แรงมาก และเป็นการทำให้อับอายขายขี้หน้าอย่างรุนแรง ซึ่งตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่สื่อต่างชาติยังคงสงสารชีฟาติมาอยู่ เขาพยายามอธิบายว่าบอสอาจจะหัวร้อนจนคุมอารมณ์ไม่อยู่ ซึ่งมันดูไม่ professional ในสายตาเขา และกลายเป็นภาพลักษณ์ของชายผู้ทรงอิทธิพลรังแกผู้หญิงตัวเล็กๆ ซึ่งเป็นพล็อตเรื่องที่ขายได้เสมอในวงการนางงาม โดยเฉพาะเมื่อชีฟาติมาพยายามขาย story Women Empowerment ว่าฉันคือนักสู้ผู้กล้าเผชิญหน้ากับอำนาจมืด อีกประเด็นที่สื่อต่างชาติเขาจับตามองแบบตาเป็นมันคืออำนาจของบอสณวัฒน์ค่ะ เขาไม่ได้มองบอสเป็นแค่คู่กรณีธรรมดา แต่มองเป็นผู้ทรงอิทธิพลตัวจริงในวงการ เพราะเขารู้ลึกรู้จริงไปถึงสัญญาที่บอสถือครองลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand ยาวนานถึง 25 ปี ซึ่งมันหมายความว่าบอสไม่ได้มาเล่นๆ แต่เป็นคนกำหนดทิศทางนางงามไทยไปอีกยาวนาน ดังนั้นการที่บอสออกมาฟ้องร้องครั้งนี้ สื่อเขามองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องงอนกันไปมา แต่เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู และเป็นการประกาศศักดาว่าอย่ามาเล่นกับเจ้าที่ สรุปง่ายๆ คือสื่อต่างชาติเขามองว่าในทางนิตินัย หรือข้อเท็จจริงเรื่องคำพูด บอสณวัฒน์ชนะขาดลอยเพราะไม่ได้ด่าจริง แต่ในทางความรู้สึกหรือดราม่าเขายังมองว่าชีฟาติมาน่าเห็นใจที่โดนฉีกหน้ากลางวงประชุม และดูเหมือนสื่อเองก็แอบหวั่นใจแทนชีฟาติมาเบาๆว่า การไปแหย่เสือหลับให้ตื่นแบบนี้ อนาคตชีจะอยู่ยากไหม เพราะหลักฐานฝั่งบอสเขาแน่นปึก แถมบอสยังดูพร้อมรบเต็มที่ ชนิดที่ไม่ยอมให้ใครมาดิสเครดิตง่ายๆ แน่นอนค่ะ